สวัสดีทุกๆท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับ กับดักปีนี้ผมติดขี้ผึ้งให้ ทุกเจ้านะครับผม ปีนี้มีขี้ผึ้งเหลือเฟือนะครับผม เนี่ย เราจะได้ใส่ง่ายนะครับผม ถ้ามีขี้ผึ้งเราก็จะใส่ง่ายขึ้นนะครับ <coughs> ช่วงปีก่อนไอ้ขี้ผึ้ง มีไม่พอนะครับผม ถ้ามีขี้ผึ้งมันก็จะใส่ง่ายนะครับผม เนี่ย กลมเลยนะครับ นี่ มันจะกลมมากเลยครับใส่แป๊บเดียวนะครับผม เนี่ย โอเคครับผม ทุกครั้งที่ใส่เราก็ต้องลนคือเอาน้ำยางของขี้ผึ้งออกมานะครับเนี่ย แล้วเราก็แตะ เนี่ยมันจะเป็นน้ำ เป็นคล้ายๆน้ำมันนะครับ มันจะเกาะดีมากครับ อันนี้ผมทำให้สำหรับมือใหม่นะครับ แต่ถ้าผมทำใส่เองจะไม่ลึกขนาดนี้นะครับ เราก็หันมาอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็ทำบ่วงครับ ถ้ามันไม่มีขี้ผึ้งนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้ เมื่อเราใส่ขี้ผึ้งเข้าไปแล้วก็จะใส่ง่ายครับ <coughs> เราก็แตะเข้าไปเลยนะ ไม่ต้อง ใส่ลึกมากนะครับเอาแค่พอติดนะครับแล้วก็ปล่อยเนี่ย เนี่ย วันนี้ก็จะมาบอกว่าปีนี้ขี้ผึ้ง มีพอใช้นะครับผม ชุดนี้ผมก็จะส่งในวันนี้นะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็คือจะมาบอกว่า ส่งให้กับลูกค้าทุกๆท่าน มี ได้ใส่แถมขี้ผึ้งให้หมดทุกหลังนะครับผม แล้วก็จะเช็คกับดัก ทุกตัวนะครับผม จะทำเป็นร้อยหลังพันหลังผมจะเช็คให้ลูกค้าทุกตัวนะครับผม ไม่ใช่ว่าเอาไปแล้วใช้งานไม่ได้ก็ไม่ผ่านนะครับผมก็ผมก็ไม่สบายใจด้วยนะครับผม ผมเทสลองทุกตัวนะครับ กับดัก กว่าผมจะส่งออกได้ เราก็จะลุ้นทุกครั้งนะครับผมก่อนแกะหรือเรา เอานิ้วไปจิกเอาก็ได้นะครับผม แต่ทำแบบนี้คือ ความเหนียวและเกาะไม้ดีกว่านะครับผมเพราะเราเอา ตัวน้ำมันยางมัน แตะเอาไปที่ไม้นะครับผม ที่ผมทำให้ดูบ่อยๆนะครับก็เนื่องจาก บางท่านเขาไม่เคยใช้นะครับผม มือใหม่ก็อาจจะใส่ช้านิดนึงนะครับผมเพราะความยังไม่ถนัด เนี่ยเราก็แตะเข้าไปเลยนะครับ เนี่ย ใส่ง่ายครับผม วิธีใส่จะใส่เอียงก็ได้นะครับ ใส่ตรงก็ได้นะครับผม ก็ เนื่องจาก ภาวะดิน ดินด้วยนะครับผมจะเจอดินแข็งหรือว่าดินอ่อนนะครับผม ผมเทสทุกตัวนะครับ เพื่อความสบายใจทั้งลูกค้าและก็ผมด้วยนะครับผม ไม่ใช่เอาไปถึงใช้งานไม่ได้ก็ จะทำให้เสียนะครับผม เสียหายนะครับผม ถ้าใช้งานไม่ได้ผมขอรับคืนนะครับผม ติดต่อผมกลับมาได้เลยนะครับ ปีนี้ผมได้ขยายรูป กับดัก ใหญ่ขึ้นนิดนึงนะครับผม เพราะว่าลูกค้าขอมานะครับผมบางทีอยากจะไปดัก ที่ไม่ใช่หนูนะหรือจะดักพวกพังพงพังพรนะครับผมตามป่าอ้อยป่ามันนะครับผม เนี่ย คือผมจะใส่ไปแล้วก็ทดลองไปนะครับผมใส่ไปเช็คไปใส่ไปเทสไปนะครับผม ผมเช็คทุกตัวนะครับผม ถ้าใช้งานไม่ได้คือผมจะเอาแก้ไขทันทีนะครับผม เนี่ย ถ้ามีเพิ่งจะใส่ง่ายมากครับ ถ้าทางเยอะๆร้อยหลังใส่แป๊บเดียวนะ ยังไงผมก็ต้องขอใส่ขี้ผึ้งไปก่อนนะครับผมวันนี้ก็ขอ ลำลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็คอยสนับสนุน ตลอดด้วยมานะครับขอบคุณครับ